เรามาดูกันที่บริการ Cloud กันบ้างดีกว่านะ iCloud ฮะ เพิ่มฟีเจอร์การกู้คืนบัญชีนะฮะในกรณีที่เรานะลืมรหัสผ่าน โดยสามารถจะเลือกสมาชิกในครอบครัวหรือว่าเพื่อนของเราก็ได้นะฮะ เมื่อเราต้องการกู้คืนบัญชีของเรานะฮะ เราสามารถกดส่งโค้ดนะฮะไปยังคนที่อยู่ใน list เหล่านั้นได้นะฮะ จากนั้นฮะก็นำโค้ดนะฮะมากรอกนะฮะ แค่นี้ฮะเราก็สามารถจะกลับเข้าสู่บัญชีของเราได้แล้ว ในกรณีที่แบบอยู่บ้านเดียวกันอยู่ใกล้ๆกันอย่างเงี้ยนะก็สามารถจะแบบถามรหัสโค้ดกันได้เลยนะฮะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราอยู่ไกลล่ะนะฮะ สามารถใช้แบบการโทรไปหาเพื่อนอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถใช้ได้นั่นเองนะฮะ ฟีเจอร์ Digital Legacy นะฮะทำให้เรานะฮะหมดห่วงกับข้อมูลของเรานะฮะหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วนะฮะ โดยฟีเจอร์ Digital Legacy นะฮะไว้สำหรับการนำข้อมูลของเรานะส่งต่อไปยังรายชื่อที่เรากำหนดไว้นะฮะเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยนะฮะโดยคนที่อยู่ในรายชื่อนะฮะสามารถจะยื่นขอข้อมูลของเราได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายดายนะฮะ โดย iCloud นะฮะจะเก็บข้อมูลต่างๆของเรานะอย่างเช่น รูปภาพเอกสารและโน้ตต่างๆนะฮะเเวลาเราจากโลกนี้ไปแล้วนะฮะเขายื่นขอข้อมูลของเราเนี่ยนะฮะแล้วเขาอยู่ใน list ของเราเนี่ยนะฮะเขาก็สามารถจะเอาข้อมูลของเราไปใช้ต่อได้นั่นเองนะฮะอันนี้ก็อาจจะต้องเลือกคนให้ดีๆหน่อยนิดนึงนะฮะเออ ในส่วนของ iCloud Plus นะฮะเป็นบริการใหม่ของ iCloud นะฮะโดยฟีเจอร์ทั้งหมดนะของ iCloud เนี่ยยังคงมีเหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมคือฟีเจอร์ Private Relay นะฮะที่จะซ่อนการใช้งานอินเทอร์เน็ตของเรานะฮะคล้ายๆกับ วี พี เอ็น นะฮะเช่นการที่เราเข้าไปยังเว็บไซต์แห่งหนึ่งนะฮะตัวของ Private Relay เนี่ยนะฮะก็จะทำการซ่อนข้อมูลของเราฮะโดยไม่ว่าจะเป็นใคร หรือแม้แต่ Apple เองก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าเราเข้าเว็บไซต์อะไรบ้างแล้วเราเป็นใครนะฮะ ฟีเจอร์ต่อมาฮะเป็นฟีเจอร์ Hide My Email นะฮะ โดยฟีเจอร์นี้ฮะจะทำการสร้างอีเมล address แบบสุ่มขึ้นมาฮะ โดยที่ address นี้นะฮะยังสามารถที่จะส่งข้อมูลกลับมาหาเราได้ฮะ เพียงแต่คนที่เอา address ของเราไปเนี่ยจะไม่รู้เลยว่าอีเมลที่แท้จริงของเราเนี่ยคืออะไรกันแน่นะฮะ โดยฟีเจอร์นี้นะฮะสามารถใช้งานได้ทั้งในแอป Mail Safari รวมถึง การตั้งค่าของ iCloud นะฮะ โดยเราสามารถจะสุ่ม address เหล่านี้นะฮะได้เท่าไหร่ก็ได้นะฮะตามที่เราต้องการนะฮะเราก็สามารถจะลบอันที่ไม่ใช้ออกแล้วเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะตามที่เราต้องการอีกเช่นกันนะฮะก็คือทุกอย่างนะฮะจะอยู่ภายใต้การควบคุมของเรานะฮะ iCloud Plus นะฮะยังมีบริการเสริมเพิ่มเติมอีกก็คือ HomeKit Secure Video นะฮะโดยกล้องวงจรปิดนะฮะที่สามารถที่จะต่อกับ HomeKit ได้เนี่ยฮะจะสามารถเพิ่มกล้องเหล่านี้นะฮะเข้าไปนะฮะใน HomeKit ของเราได้แบบไม่จำกัดเลยนะฮะ แล้วก็ไฟล์วิดีโอที่ทำการบันทึกไว้เนี่ยนะฮะ ก็จะไม่นับรวมกับพื้นที่การใช้งาน iCloud ของเราด้วยนั่นเองนะฮะ หรือก็คือจะเก็บไฟล์วิดีโอเหล่านี้แยกจากพื้นที่จัดเก็บข้อมูลหลักของเรานะฮะ เช่นเรามี iCloud สองร้อย กิกนะฮะ แล้วเรามีไฟล์ใน iCloud อยู่แล้วนะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แต่ถ้ามีไฟล์จากกล้องวงจรปิดขนาดทั้งหมด แปดสิบสี่ กิกอีกเนี่ยนะฮะ พื้นที่ iCloud ของเราก็ยังคงขึ้นว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเหมือนเดิมนะฮะ แต่ก็ยังที่จะสามารถเก็บไฟล์จากกล้องวงจรปิดได้อีกด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกันเลยทีเดียวนะฮะ ไม่เปลืองพื้นที่นั่นเอง ในส่วนของ iCloud ฮะเน้นความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นนะฮะ คล้ายๆกับ วี พี เอ็น เนาะมีการซ่อนข้อมูลนู่นนี่นั่นนะฮะ ซ่อนอีเมลของเรานะฮะ เอา address ปลอมนะฮะ มาเอามาใช้นะฮะ แต่ว่าสามารถที่จะส่งข้อความนะฮะต่างๆเนี่ยกลับมาที่อีเมลจริงของเราได้นะฮะ เพียงแต่ว่าคนที่เอาไปนะฮะ ก็จะไม่รู้อีเมลจริงของเรานั่นเองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความปลอดภัยนะฮะ และที่สำคัญเลยนะฮะ คือการที่เรานะฮะสามารถที่จะ เอ่อเก็บไฟล์ภาพกล้องวงจรปิดนะฮะแยกกับไฟล์เก็บหลักของเราใน iCloud ได้เลยนะฮะถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะเป็นข่าวดีนะฮะสำหรับคนที่เอ่อใช้ตัวของกล้องวงจรปิดที่เชื่อมต่อกับ HomeKit ได้อยู่แล้วนะฮะอ่านี่ก็น่าจะดีกันเลยทีเดียวนะฮะ